สวัสดีครับ วันนี้ผมตามจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Next-gen Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับสี่นะครับ ตัวนี้ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เป็นตัวสีเทาดำนะครับ เป็นตัวที่ไม่ได้เพิ่มเพิ่มตัวราคาสีนะครับ ตัวนี้แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นตัวชุดแต่ง Wild มาเริ่มกันที่ตัวกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังอักษร F O R D นะครับ เป็นกระจังของแรปเตอร์นะครับ จะเป็นตะแกรงช่องว่างรังผึ้งแบบนี้นะครับ ทำให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ ตัวอักษร F O R D นะครับ มาพร้อมด้วยไฟที่กระจังสามจุดนะครับ เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ในตัวด้านหน้านะครับ จะมีตัวกล้องรอบคันนะครับ จะมีตำแหน่งกล้องรอบคันนะครับ อยู่ตำแหน่งกล้องด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ จะมีเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมด้วยไฟ Daytime เป็นตัว C แบบนี้นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ติดชุดครอบไฟนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ จะมีไฟดวงเล็กตัวนี้นะครับ จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ในมุมอับที่มืดนะครับ ในส่วนของชิ้นงานด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นของตัวชุด Y นะครับ จะมีกล่องเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมด้วยตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวเดิมก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ จากโรงงาน แข็งด้านล่างจะเป็นสีดำนะครับ ตัว Y นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวชิ้นส่วนของ Y นะครับแม็กยางนะครับ ตัวนี้ยางเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ซีรีส์ยางของเขานะครับ อยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ด้านข้างมีอักษรคำว่า Bi-Turbo นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีกาไฟนะครับ ขนาดของฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้นะครับ ราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวสติกเกอร์ด้านข้าง อ่าอันนี้ลูกค้าออกแบบเป็นชื่อลูกค้านะครับ ลูกค้าที่อยากให้เราออกแบบหรือเลือกตามลายที่เรามีให้เลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ เป็น push start แล้วนะครับ มีที่วางแก้ว ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตำแหน่งที่ปรับไฟนะครับ จะมีตำแหน่งของ ปิดไฟนะครับ ไฟหรี่แล้วก็ไฟออโต้นะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้แล้วนะครับ ตัว จอนะครับจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ มี Wireless Charging มาให้ นะครับ มีโหมดปรับขับ สอง ขับ สี่ นะครับ เป็น โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ เบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะปรับได้ไฟฟ้านะครับ เป็น แปด ทิศทางเลยนะครับ มีตัวด้านหลังเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เปิดประตูนะครับ จะอยู่ตำแหน่งด้านข้างตรงนี้นะครับ เรามาชมในส่วนของด้านท้ายของกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็น sport bar จากโรงงานนะครับ เป็นสีกราไฟต์แบบนี้เลยนะครับ มีช่องว่างไว้ใช้งานได้จริงเลยนะครับ ที่เหยียบปีนขึ้นด้านข้างตัวท็อปก็มีนะครับ มีตัว blind spot นะครับ จะแสดงโชว์ตำแหน่งที่ตัวกระจกด้านข้างนะครับ ไฟท้ายนะครับของตัว Wildtrak นะครับ จะเป็น แอล อี ดี เต็มแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ จะมีอักษร สี่คูณสี่ นะครับ ตัว ฝาท้ายก็มีตัวผ่อนแรงนะครับ เป็น Easy Diff ของเดิมเราก็ส่งกลับคืนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะมีเป็น liner จากโรงงานนะครับ ตัว Wildtrak กล้องมองหลังก็อยู่ใต้โลโก้ตรงนี้เลย นะครับ ตัวนี้ติดเป็นคำว่า Ranger นะครับ เป็นอะคริลิกสีดำนะครับ ปกติถ้าเดิมๆจากโรงงานจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นสีกาไฟ นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาแล้วจากโรงงานนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจตัว Next Gen นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวกระบะหรือตัว Everest เจ็ดที่นั่งนะครับทักเข้ามาสอบถามกับตาฟได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ หรือจะ add ไลน์บาร์โค้ดนะครับ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่น หรืออยากปรึกษาไฟแนนซ์นะครับ ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดไปนะครับ วันนี้ตาฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ